อ่าอ่ะอ่ะ อ่ะ โถ่เว้ย นี่ข้าผู้นี้ จะกลายเป็นเศษขยะจริงๆหรือ ในทวีปส่วนสี่ศิลปะการต่อสู้ครอบครองที่พักพิงและผู้ที่แข็งแกร่งจะได้รับความเคารพ คนธรรมดาที่ต้องการที่จะเป็นผู้ฝึกฝนจะต้องตื่นรู้เส้นลมปราณก่อน เส้นลมปราณในร่างกายมนุษย์ที่สามารถรับรู้และดูดซับพลังทางจิตวิญญาณซึ่งเป็นรากฐานของผู้ฝึกฝน มันสามารถส่งพลังงานทางจิตวิญญาณไปยังทุกส่วนของร่างกายมนุษย์ได้ ซึ่งทำให้มนุษย์สามารถตัดแม่น้ำด้วยดาบเรียกลมและฝนหรือแม้กระทั่งสามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ ข้ามีนามว่าลู่ห่าวเมื่อหนึ่งเดือนก่อนข้าได้ปลุกพลังเส้นลมปราณทั้งหมดสี่เส้นในบรรดาคนรุ่นเยาว์ของตระกูลหลูในเมืองเทียนกุยข้าคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เพราะว่าข้านั้นบังเอิญเห็นหลู่เซียวหลินกำลังรังแกศิษย์น้องหญิง สช่วยด้วยในเวลานั้นข้าเลยรีบร้อนเลยที่จะเข้าไปช่วยนางโดยที่ไม่ได้ไต่ตองให้ดีก่อน แต่ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าทั้งหมดมันจะเป็นกลอุบายของหลู่เทียนหยุน <coughs> ลู่เทียนหยุนคือปู่ของลู่เซียวหลินปรากฏว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นอิจฉาพรสวรรค์ของข้า <coughs> และ การแสดงที่ไร้ยางอาย ลู่ฮาวเป็นคนที่จะมาทำร้ายข้าและลู่เซียวหลินเข้ามาช่วยเหลือข้าแต่ลู่ฮาวยังคงคิดที่จะสังหารเขา พวกเขากล่าวหาว่าข้านั้นต้องการสังหารคนในครอบครัว และก็ได้ทำลายฐานการบ่มเพาะของข้าจนสิ้น และ พวกเขาก็ขับไล่ข้าออกจากตระกูล ตอนนี้ข้าได้สูญเสียฐานการบ่มเพาะไปทั้งหมดและตอนนี้ข้าก็กลายเป็นเศษขยะไร้ค่า ในโลกที่ศิลปะการต่อสู้ได้รับความเคารพ ข้ายังสมควรที่จะมีชีวิตต่ออยู่หรือ เหรอ สิบปีผ่านไปน้ำในแม่น้ำจะเปลี่ยนทิศปลาจะกลายเป็นมังกรตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ข้านั้นจะต้องกลับไปที่สำนักสวนเจียนแล้ว ขอให้เจ้าโชคดีแล้วก็เข้มแข็งขึ้นเร็วๆนะ ลาก่อนเตี่ยอี้ เตี่ยอี้นางเป็นคนเดียวที่ดูแลข้าตั้งแต่ข้าถูกทำลายพลังยุทธทั้งหมดโดยที่ไม่คาดคิดจริงๆเธอนั้นเป็นศิษย์ของนิกายส่วนเจียที่ทุกคนต่างโหยหา ถ้าเจ้าอยากตอบแทนข้าเจ้าก็จงมีชีวิตต่อไปนะ อี ข้าไม่สามารถยอมแพ้ได้ ข้าจะต้องลุกขึ้นสู้ ไอ้พวกเจ้าหลู่เทียนหยุนหลู่เซียวหลิน ข้าจะต้องทำให้พวกเจ้านั้นจะต้องชดใช้อย่างสาสม ตอนนี้หลู่เซียวหลินและคนอื่นๆมองว่าข้านั้นเป็นศัตรู เพื่อความปลอดภัยของข้า ข้านั้นจะต้องออกจากเมืองเทียนกุยโดยเร็วที่สุด ร้านขายอาวุธเมืองเทียนกุย ตั้งแต่ที่ถูกไล่ออกจากตระกูล การซื้อดาบป้องกันตัวก็กลายเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย ถ้าไม่มีอาวุธที่จะป้องกันตัวเลย การที่จะออกจากเมืองก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้น นี่ลุง ไม่มีอันที่ถูกกว่านี้แล้วหรอ เฮ้เฮ้ นั่นไม่ใช่ลู่ฮาวอัจฉริยะแห่งเมืองเทียนกุยไม่ใช่หรือไง ไม่เจอกันนาน ข้าเลยคิดว่าเจ้านั้นตายไปแล้วเสียอีกนะ ฮะ ละลู่เซียวหลิน จับมันไว้ ฮะ ฮะย่าละ ลู่ฮาว เจ้าต้องการที่จะใส่ร้ายข้าและต้องการที่จะสังหารข้า ซึ่งเป็นคนในตระกูลของเจ้า ข้าต้องการให้เจ้าคุกเข่าและขอโทษข้าเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นข้าจะกดหัวเจ้าซะ ฮึ จะให้ข้าคุกเข่าลง เพียงเพราะว่าข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลเหตุอะไรเลยเนี่ยนะ ต่อให้ฟ้ามันจะถล่มลงมา มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก เฮ้ ถ้าไม่เชื่อฟังก็ตายซะ ย่า ตอนนี้หลู่เซียวหลินเป็นถึงขั้นรวบรวมปราณระดับสอง ตอนนี้ข้าได้สูญเสียวรยุทธ์ไปจนสิ้นแล้ว ข้าไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ เฮ้ ถ้างั้นข้าจะทำลายส่วนล่างของเจ้าก่อน ย่า ข้ากำลังจะหมดสติหรือ นะนี่ข้ากะกำลังจะตายหรือ ฮะฮะอะไรนะ ขาขาของข้า และอาการบาดเจ็บของข้าหายดีหมดแล้วหรือ ข้าจำได้ว่าท่านพ่อของข้าเคยบอกไว้ว่าตระกูลหลู่มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถปลุกสายเลือดของมังกรขึ้น และเมื่อมันตื่นขึ้นแล้ว อนาคตจะไร้ซึ่งขีดจำกัด พลังสายเลือดมังกรเป็นพลังพิเศษที่สามารถกดพลังยุทธของอีกฝ่ายได้ แต่ว่าเงื่อนไขการตื่นขึ้นยังไม่ปรากฏเป็นที่แน่ชัด แต่ว่าพลังของสายเลือดมังกรสามารถนำพาพลังของผู้ฝึกฝนขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ และไม่มีศิลปะการต่อสู้ใดที่สามารถแข่งขันกับมันได้ นี่ข้าสามารถปลุกพลังสายเลือดมังกรได้จริงหรือ เอาลูกเตะนี้ไปแล้วตายซะ ใช่ ฮะฮะ แล้วก็นะ ข้าจะทำให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติที่เลวร้ายซะยิ่งกว่าความตาย